ดพูลมึงเจอกูแน่
ตุ๊ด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 
แป๊บนะลูกโทรศัพท์เข้าว่าไงไอ้สมศักดิ์เพื่อนรัก
คือตอนเนี้ยข้ากับเจมอะเจาะระบบจนพบที่อยู่ของไอเดดพูลแล้ว
ไอ้ยาพวกเองคือเก่งกันจังวะ
แน่นอนข้ากับไอเจมจบคอมพิวเตอร์
ลูกตอนนี้พวกเราเจอที่อยู่ไอเดดพูลแล้ว
ครับพ่อผมอยากขยี้มันนานละ
ไอ้ยาลูกอย่างโหด
งั้นเจอกันตรงศาลากลางบ้านนะ
ได้เลยเพื่อนรักไปกันลูก
โอเคครับพ่อ
พวกนั้นคงไปแล้วล่ะ ท่านเดดพูลส่งให้เรามาเก็บข้อมูล ไหนดูหน่อยซิ เปิดคอมทิ้งเอาไว้ซะด้วย โอ้โห ข้อมูลสำคัญทั้งนั้นเลย
โอ้โหไอ้สมศักดิ์เองสร้างอะไรเนี่ย
ไม่ได้สร้างอันนี้ไปยืมไอ้สุกมา
ก็เหรอวะ
แล้วมันคืออะไรครับ
มันคือยานอวกาศเว้ย
จะขับยานอวกาศทำไมนั่งรถไฟไม่ง่ายกว่าเหรอวะ
ไม่ง่ายดิเพราะฐานทัพของไอเดดพูลมันอยู่บนอวกาศนู่น
ไอ้ยาไอเดดพูลยังโหด
อย่าช้าเลยไปกัน3 2 1
ตอนนี้เรามาถึงครึ่งทางยังเนี่ย
ยังเลยอีกไกล
โอ้โห
พ่อครับผมง่วงแล้วอ่ะ
นอนเลยลูก
โอเคครับ
เอาล่ะงั้นฉันจะกดความเร็วสูงเลยนะ
จัดเลย
จับลูกให้แน่นๆนะเว้ย
ไป
โอเคตอนนี้เราอยู่ใกล้ๆกับฐานแล้ว
ตอนนี้ลูกเองยังอยู่ดี
ลูกตื่นใกล้ถึงแล้ว
แหละเมายาน
จะไหวสู้ไหมเนี่ย
เอ๊ะก็ว่ามาถึงแล้วนี่ทำไมมันยังดูโล่งๆอยู่เลย
เองมาถูกพิกัดหรือเปล่า
ถูกนะเนี่ยมันอยู่ฝั่งซ้ายเราเลยเนี่ยทำไมไม่เจอวะ
แต่ว่าดูหน่อยอะไรเปียกๆใต้เท้าวะเนี่ยสงสัยเป็นอ้วกผมอะ เอ้ยก็จริงนี่พิกัดมันอยู่ตรงนี้แล้วมันหายไปไหนอะไปดูพิกัดความสูงหน่อย
อ่ะ
ก็ตรงนี่
แล้วทำไมไม่เจอวะเนี่ย
โหมาเสียเที่ยวอ่ะ
โอเคเดี๋ยวข้าจะเปิดประตูมิติฉุกเฉินเลยแล้วกัน
เปิดเลยจะได้กลับโลกแล้วโอ้ย
พ่อผมเจ็บ
ไม่เป็นไรลูกพวกเราจะต้องรอดไปด้วยกัน
ไม่มีทางสลอก ตอนนี้ไม่มีใครช่วยแกได้แล้ว
มีพวกเรานี่แหละ
ฮะนี่มัน
กระสุนมนุษย์ประตูวาร์ป
เฮ้อ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำไมไออะตอมมันยิงกระสุนมนุษย์ออกมาเร็วกว่าปกติ
เพราะว่ามีประตูมิติช่วยลดระยะเวลายังไงล่ะนี่แหละคอมโบที่เพิ่งคิดมาสดๆเลย
ว่าจะเอามาใช้กับไอเดดพูลแต่ได้ใช้กับลูกน้องมันก่อน
อ่ะมันรู้ได้ไงว่าเราเป็นลูกน้อง
เอาไปอีกดอกไหมล่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยอมละยอมละ
เอามือลง
เดี๋ยวเขามีแต่เอามือขึ้นไม่ใช่หรอ
ไม่ที่ฉันสังเกตนะคือถ้าแกเอามือขึ้นอะไฟไหม้ทุกครั้งเลยแต่ตอนนี้แกยังไม่ได้ท่องคาถาไฟเลยไม่ไหม้
เออก็ได้วะต้องเอาเชือกมัดมือเลยเหรอเนี่ย
แกมันเหลี่ยมมัดเอาไว้ก่อน
เออตอนนี้หมดเหลี่ยมแล้วเนี่ย
บอกมาว่าฐานทัพเดดพูลอยู่ที่ไหน
ไม่บอกฆ่าฉันให้ตายก็ไม่บอก
อะตอมจัดกระสุนมนุษย์มาอีกนัดหนึ่งจัดไป
เอามาเถอะ
กระสุนมนุษย์
ที่นี่ที่ไหนเนี่ยเฮ้ยยา
ถ้ายังไม่อยากให้ยิงออกไปบอกมาว่าฐานทัพเดดพูลอยู่ที่ไหน
นี่เรียกลุงมาใช้แค่นี้เหรอ
ใช่ครับ
เอาละบอกมาว่าฐานทัพเดดพูลอยู่ที่ไหน
ไม่บอกหรอก
ไอ้อะตอมยิงมาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูอยู่ตรงนี้
แม่ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ภูมิใจไหมหนู
ภูมิใจก็บ้าละ
สงสัยพ่อกับอะตอมต้องออกโรงแล้วล่ะ
ได้ครับพ่อเดี๋ยวผมจัด combo ใหม่ให้ตึงๆเลย
ไม่ใช่เรื่องดีแล้วแหละ
พลังกระทืบเท้า
นั่นไงกูว่าละ แต่ก็แค่ลอยขึ้นละว่า
กระสุนมนุษย์
อาจจะยังไงก็ว่ามาเลย ถ้าจะยิงก็ยิงออกไปเลยข้าจะได้หนี
ไม่มีทางหรอกเพราะ combo เนี้ยมันอยู่ในแผนของผมแล้ว คือผมอาจจะยกให้ลอยขึ้น และผมก็จะปล่อยลงมาตอนที่ skill พ่อทำงาน
skill พ่อแกคืออะไร
ทำให้ลอยขึ้นแล้วก็ร่วงลงมา
และด้วยกระสุนมนุษย์จะทำให้ร่วงลงเร็วขึ้น
ลาก่อนโลกนี้
อันนี้ผมหมุนให้ด้วยจะได้ร่วงลงมาทีเดียวเลย
ขอบใจ